ผู้ชายที่ชอบชุดชั้นในของผู้หญิงป่วยหรือเปล่าครับ มันก็จะมีบ้างนะคะผู้ชายที่ถามคำถามลักษณะนี้มาว่าเป็นผู้ชายแท้ๆเลยแต่ชอบมาใส่ชุดชั้นในของผู้หญิงเนี่ยค่ะ
อืม ใช่ อ๋อ ค่ะ ก็คือคำจำกัดความของการป่วย ก็คือเดือดร้อนตนเองและเดือดร้อนผู้อื่นนะคะ
อืม
ดังนั้นคนใส่ชุดชั้นในนะคะ ไม่เดือดร้อนใครก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณไปขโมยชุดชั้นในเขาสินะคะ
ค่ะ อา
เออ หรือ ขโมยชุดชั้นในเขาเอามา
ค่ะ
ต่าง ๆ นานา มาทำไม่ดีไม่ร้ายต่าง ๆ นานา อันนี้เป็นปัญหานะคะ จับกันด้วยนะคะ ก็เป็นความผิดทางกฎหมายด้วย
อืม
แต่ถ้าคุณจะใส่ของคุณชมเชยตัวคุณเองนะคะ
ค่ะ
หรือมี แก๊ง มีก๊วน
อื
มีสนุกสนานนะคะ
มๆๆๆ
ไม่เดือดร้อนภรรยาคุณ ไม่เดือดร้อนตัวคุณก็ สบาย
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของรสนิยมใช่ไหมคุณหมอเป็นเรื่องของรสนิยมที่อาจจะแบบไม่เดือดร้อนใครก็ไม่เป็นไรอืม
จะสวยกว่าแฟนอีก ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าคุณ โอ้ ไปขโมยเขามา คุณใส่ชุดนี้แล้วคุณไป
อืมๆ
เปิดอะไรให้คนดู อันนี้ก็เดือดร้อนทั้งผู้อื่นและตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นความผิดทาง เรียกว่าผิดปกตินะคะแต่ถ้าไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะค่ะ
อืมๆ
รักคืออะไร